สวัสดีจ้า ก้อยแก้ว Channel จ้า มาจ้า มาแซ่บๆนำก้อยเด้อพี่น้อง วันนี้ก้อยพามาชิมมาแซ่บอีกแล้วตำแตงไทย แต่ว่าเป็นหน่วยอ่อนมันหน่วยยังบ่แก่ ผักก็มี ยอดบักอื้อหรือว่ายอดฟักทองเนาะจะลวกแล้วก็ก้อยลวกเส้นหมี่ขาว อันนี้ก็กุ้งแห้ง นี่ก็ ผักขะมิกโรยหน้าด้วย หมากกระถิน มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำก้อยเด้อจ้า ก่อนอื่นก้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้า เดี๋ยว โรยหน้าด้วยหมากกระถินพอ แตงไทยนะพี่น้อง บ้านก้อยเอิ้นแตงจริง หมากสุกมันก็ตำได้ ใช้สองมือเลย บ่ได้พาพี่น้องมา กินหลายมื้อแล้ว เมื่อวานนี้กับ เฮ็ดกุ้งคั่วกุ้งคั่วปลามืดๆเลยพี่น้อง บ่มีเวลาเลย ตำหน่วยสุกมันก็แซ่บ ตำแตงไทย ตำ หน่วยสุกมันตำใส่ข้าวคั่วนำตำซั่ว บ่ได้กินตำหลายมื้อแล้วพี่น้อง แซ่บ ดอกมะอึ หวาน ดอกมะอึลวกหวานหวาน ฝนตกจ้ะพี่น้อง 5-6 มื้อแล้วก็บ่ได้ตัดยาง ยามกลางเว็นมาแล้วแดดยามค่ำมากะ ตกนี่ก็กำลังครึ้มมาจ้ะ ฟ้ามืด ดอกมะอื้อหวานขนาด แซ่บ ยาวเส้นมีก็ได้ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ผักขมิ้นกินกับแจ่วกบแจ่วปลาแซ่บๆมันสิออกหอมๆ บ่ไปตกอยู่ทางภาคอีสานบ้านเฮาเนี่ยฝนก็ได้ ตกใส่ข้าวใส่นั้นพุ ตกภาคใต้ ตกใส่สวนยางก็บ่ได้ตัดยางเลยพี่น้องเดือนนี้ ยังบ่มีอย่างให้เท่าแก่ เดือนนี้ก็สิเอายางใส่มาให้เท่าแก่ขาย ขายให้เท่าแก่ หวาน แกงใส่หน่อไม้ คือสิแซ่บยอดมะอึ สดเอาเลย เส้นหมี่กันยาว ยาวขนาดพี่น้อง ตัวเป็นดอกมันอยู่หวานหวาน ไปเก็บกุ้งมื้อนั้น ม่วนหลายพี่น้อง ก้อยก็บ่เคยเจอเนาะบ่เคยเห็น ไปเทื่อแรกคือกันจ้ะ โอ้ยฝนตกก้อยก็บ่พักก้อยก็บ่ขึ้นจ้ะก้อย หมู่พากันหนาวก้อยบ่หนาว ก้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า FC ที่เม้นมาเป็นห่วง บอกว่าดูแลสุขภาพเนี่ย ก้อยก็ขอบคุณหลายๆจ้า มากอะ พ่อใหญ่เพิ่นก็กินยาพาราเข้าไป2 เม็ดเลย ไอ้พงอ่ะ ตากฝนเนี่ยเพิ่นก็ บ่สบาย ไข้ขึ้นรถคันเพิ่นตากฝนเนี่ย เป็นคนบ่อยากแข็งแรงปานใด เพิ่นเป็นเลือดจาง เวลาตื่นนอนใหม่ๆเนี่ย ถ้าเพิ่นลุกเร็วๆนี่เพิ่นสิเป็นวิน เป็นวินก็ดู ตอนแต่งงานกันใหม่ๆ ไปฉีดยาบำรุงซุปี ยาบำรุงเลือดเพิ่นนะ เพิ่นสิมักเป็นวิน ตากฝนก็บ่ได้ ตากฝนก็ไข้รถ ปลานิลก็หลาย อยู่นำกุ้งหั่นแหละจ้ะ เวลาเพิ่นปล่อยน้ำจับกุ้งกะ เพิ่นกะสิอัน มันสิเป็นท่อระบายออก เพิ่นกะสิปิดท่อไว้ เพิ่นเอาด่างไปกาง โอ้ย หลายคักพี่น้อง เอามามื้อนั้นยังบ่ทันได้อัน ยังบ่หมดซ้ำ ฝนมันตกผัดค่ำเนี่ย ก็เลยอันนั้น เพิ่นให้มาเป็นกระสอบ ถุงปุ๋ย เก็บเอาไผเอามันเด้นะ ของป้ากับพอของป้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มาฮอดกะดึก ก้อยก็มานั่งเฮ็ด นั่งเฮ็ดได้เท่าใด บ่พอเคิ่งซ้ำ มันอยากแดง บ่ได้พากันเอาลังโฟมไป เอาไปกันน้อยๆ บ่คิดว่ามันสิหลายปานนั้นพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ อัน น้าเพิ่นก็บ่ได้เก็บเด้ ไปเก็บเอาเด้อนะ ไปเก็บเอาก้นบ่อจ้ะ ที่เห็นนะ โอ้ย หลายค่ะ แดงเต็ม มันตาย แต่ว่ากุ้งมันยังบ่ครบอันกำหนดเก็บมันดอก มันตาย ตายบ่พอมื้อพี่น้อง คันแม่นว่าเอาไว้อีกจักมื้อน่ะ เพิ่นว่าน่ะตายหมดบ่อ เพิ่นกินจนเบื่อแล้วเพิ่นฮอตตะบ่พากันเก็บเอากุ้ง แต่ว่าไกลไกล เที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งพุ่นแล้วมาฮอตเฮือนมันนะ ออกจากพุ่นทุ่มหนึ่ง หลงทางนำ <laughs> กลับได้ไปนอนอยู่พัทลุง ลงไตไปอีกลมไวๆไม่ล่ะ บักเอิญน้อย ตกอีกก็ว่าฝนไหม ทางใดฝนบ่ตกมาเอิ้นเอาในเด้อจ้ะ บ่ได้เฮ็ดงานเดือนนี้ สิหาเงินใส่ส่งงวดละก้อยบัดนี้ บ่ได้ตัดยางกระจอดเลยแหละ บ่มีเงินส่งงวดรถแล้ว อาชีพตัดยางขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝนอย่างเดียวพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่คือ บ่มีรายได้ แต่ถ้าฝนบ่ตกนี่ไผขยันเฮ็ดเอานี่ ได้อยู่จ้ะ คำสุดท้ายพี่น้อง ฝนตกแล้ว ไปแล้ว มันหยังลูก หึ มันหยังเสียรถอยู่ถนนค่ะ เคียงค่ะ เอานะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็กสิลาไปก่อนนะจ้า ไปแล้วฝนตกแล้ว สวัสดีจ้า